เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ตำนานนางไม้ ว่ากันว่านางไม้เป็นผีสาวที่เล่าลือกันมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งวิญญาณของนางไม้นั้นจะสถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ สถานที่ที่พบเห็น ก็จะเป็นตามป่าตามเขา หรือแม้แต่ในแม่น้ำที่มีซากไม้จมอยู่เป็นเวลานับ10 ปี วิญญาณของนางไม้ที่สิงอยู่นั้น จะมีชีวิตอยู่ก็ต่อเมื่อต้นไม้เหล่านั้นยังมีชีวิต แต่ถ้ากลายเป็นซากก็อาจจะกลายเป็นผีเฮี้ยนขึ้นมาก็เป็นได้ นางไม้เป็นหญิงสาว ที่มีหน้าตางดงามผมสะสวย นุ่งผ้าจีบ ห่มผ้าสบายเฉลียง ซึ่งที่ใดมีนางไม้ปรากฏอยู่ ตามความเชื่อของโบราณ ผู้คนก็จะนำผ้าสามใบสี ไปผูกไว้กับต้นไม้นั้น เพื่อใช้ในการสักการะบูชา คนไทยส่วนใหญ่ เชื่อว่านางไม้ มีทั้งนางไม้ดีกับนางไม้ไม่ดี ส่วนนางไม้ที่ดีจะปรากฏให้เห็นเป็นหญิงสาวแสนสวย ไม่ทำร้ายผู้คน มาเตือนเหตุเตือนภัยเกี่ยวกับต้นไม้ให้แก่มนุษย์เป็นอย่างดี แต่ถ้านางไม้ไม่ดี ก็จะมาแสดงฤทธิ์ในทางที่ไม่ดี คอยคิดแต่จะจ้องทำร้ายคนอื่น ออกมาหลอกล่อมนุษย์ผู้ชายให้หลงไหลเอาไปเป็นสามี จากนั้นก็ฆ่าให้ตาย จนทำให้บางครั้งเรื่องที่เล่าต่อกันมา ทำให้คนหวาดกลัว แต่ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่า นางไม้ในจินตนาการของแต่ละคน จะมีจริงหรือไม่ เพราะบางคนก็เคยเจอกับนางไม้มาแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อว่าพิษณุ ได้เล่าเหตุการณ์ที่พบเจอกับนางไม้ว่าที่บ้านของเขา ถูกปลูกกลางทุ่งนา และใจกลางบ้านได้ขุดสระน้ำขนาดใหญ่ เพื่อเลี้ยงปลา บ้านที่เขาอาศัยอยู่ติดกับสระน้ำด้านหลัง และมีต้นไม้ตะเคียนสูงใหญ่ อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว อายุไม่ต่ำกว่า10 ปียืนต้นอยู่ เขาไม่มีความคิดที่จะตัดมันออกเพราะคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร และเก็บไว้ให้เป็นร่มเงาภายในบ้าน อยู่มาวันหนึ่ง พิษณุเกิดฝันขึ้นมาแปลกๆเขาพบเจอสาวสวยรูปงามผิวขาวเป็นยองใหญ่ นุ่งชุดไทยสีเขียว ยืนยิ้มให้เขาอยู่ใต้ต้นตะเคียน เขาได้แต่ยิ้มตอบกลับ จนสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วจึงรู้ว่าตัวเองฝันไป เขารีบเปิดหน้าต่างจ้องมองออกไป ที่ต้นตะเคียนนาน แต่เขากลับไม่เห็นอะไรมีแต่บรรยากาศเงียบสงัด ในตอนกลางคืนเท่านั้น ผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์ กลางดึกของคืนนั้น ก่อนที่เขาจะเข้านอนเขาได้เห็นกับแสงสว่างที่จ้าออกมาจากต้นตะเคียน เขาจ้องมันอย่างใจจดใจจ่อและเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนเดิมที่เคยฝันถึง ร่างอันสวยสง่าทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นตกหลุมรัก เขาขยี้ตาจ้องมองเธออีกครั้ง แล้วเธอก็เข้ามาอยู่ต่อหน้าเขาแล้วเธอยิ้มให้เขา จนทั้งสองคนได้ร่วมหลับนอนกันในคืนนั้น พอตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่เห็นหญิงคนนั้นแล้ว แต่เรื่องที่ไม่น่าเชื่อคือหลังจากนั้นเธอได้มาร่วมหลับนอนกับเขาแทบทุกคืน ต่อมาไม่นานพิษณุเกิดล้มป่วยมีอาการอ่อนเพลียตัวเหลืองซีดนอนซมอยู่กับที่นอนจนพิษณุเล่าให้ครอบครัวฟังว่าช่วงเวลานั้นเขาได้เจออะไรบ้าง ครอบครัวของเขา ได้รีบไปปรึกษาหมอธรรมเพื่อทำพิธีขับไล่วิญญาณเพราะแน่ใจแล้วว่าสิ่งที่ทำให้พิษณุล้มป่วยแบบนี้ ก็คือนอนกับนางตะเคียนนี่เอง หมอธรรมได้นำผ้าสามสี มาผูกกับต้นไม้ และนำชุดไทยมาแขวนเพื่อปลดปล่อยวิญญาณดวงนี้ ไม่ให้มาสิงสถิตณต้นตะเคียนแห่งนี้อีกต่อไป จากนั้นพิษณุก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย และอาการเจ็บป่วยของเขาก็หายไปอย่างปลิดทิ้ง เรื่องเล่าของคนที่พบเจอกับนางไม้ ก็ยังมีต่อมาเรื่อยๆโดยมนุษย์ผู้ใดที่ชอบตัดไม้ทำลายป่า นางไม้ก็จะปรากฏให้เห็นและแสดงอิทธิฤทธิ์ดุจดังปีศาจร้าย ถ้ายิ่งต้นไม้ต้นไหน มียางไหลออกมาอยู่เสมอ ก็ยิ่งถือกันว่านางไม้จะยิ่งเหียนหรือมีฤทธิ์แรงมาก สมัยก่อน หากจำเป็นต้องมีการตัดต้นตะเคียน หรือต้นไม้ใหญ่ๆผู้ตัดมักต้องทำพิธีขอ เพื่อให้นางไม้รู้ตัว และจะได้ย้ายไปหาที่อยู่ใหม่ หากทำการตัดไปเลยโดยไม่ขอขมาก่อนคนที่ตัดต้นตะเคียนหรือตัดต้นไม้ใหญ่ ก็มักจะประสบหายนะ ถูกลงโทษทำให้เจ็บไข้ไร้สาเหตุหรือมีอาการคลุ้มคลั่งเสียสติไปในที่สุด อยู่มาวันหนึ่ง มีพรานหนุ่มเข้าไปตัดไม้ในป่าใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์ช่วงเวลาพลบค่ำขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้านนั้น เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามและเสียงเหยียบใบไม้ เขารีบหันหลังกลับไปดูแต่ก็ไม่เจออะไร แล้วรีบเดินต่อไปอีกไม่นาน ก็ได้ยินเสียงนั้นอีก เขาหยุดชะงัก และหันกลับไปอีกครั้ง ทันทีที่เห็นก็มีสาวสวย ยืนปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า แต่เสื้อผ้าเธอนั้นกลับเป็นชุดไทยที่พรานป่าไม่เคยเห็นมาก่อน เธอสบตายิ้มอ่อนให้พรานจนเกิดควบคุมตนเองไม่อยู่ จากนั้นนางไม้ได้ใช้จังหวะนี้เข้าบีบคอพราน แล้วก็ซิบหูของเขาว่า
มึงไปตัดต้นไม้ที่กูอาศัยอยู่ มึงจงตายซะ
ผีนางไม้ใช้มืออันหนักหน่วง บีบรัดเข้าที่คอพรานจนขาดอากาศหายใจ ข่าวลือของพรานที่ไปตัดไม้ แล้วถูกบีบคอตาย ก็ได้กระจายออกไป จนพรานป่าหลายๆคนที่จะเข้าไปแอบตัดไม้ หรือล่าสัตว์ต้องมีวิชาอาคมอยู่บ้างเพื่อใช้ต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น และบรรดาชาวบ้านที่มีความเชื่อเกี่ยวกับนางไม้ ก็ได้เข้าป่านั่นเพื่อไปขอหวย แต่ก็มีอาถรรพ์ว่ากันว่า ผีนางไม้ จะอาศัยอยู่ในต้นไม้ที่ชาวบ้านมากราบไหว้บูชา เพื่อที่จะมีอาหารที่ชาวบ้านนำมาเซ่นไหว้กินประทังความหิว และเชื่อกันว่าถ้านางไม้ได้กินดีอยู่ดีก็จะให้โชคลาภกลับมาเช่นกัน ตำนานอีกอย่างคือความเชื่อเรื่องการแต่งงานกับนางไม้ โดยความเชื่อนี้เกิดขึ้นกับชาวใต้เป็นประเพณีท้องถิ่นเมืองสงขลา ซึ่งได้เล่าต่อกันมาว่า ถ้ามีใครไปบนบานขอให้นางไม้ช่วยเหลือเรื่องต่างๆจนสำเร็จพวกเขาก็จะบนบานว่า จะแต่งงานกับนางไม้เพื่อตอบแทนในสิ่งที่ช่วย การแต่งงานกับนางไม้ของภาคใต้มีตำนานเล่าว่า มีนางไม้ปรากฏนิมิตให้เห็นหลายครั้ง ที่ต้นมะม่วงขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง บรรดาชาวบ้านจึงได้ปั้นรูปหญิงสาวขนาดเท่าคนจริงแต่งกายงดงามพร้อมเครื่องประดับสร้างเป็นรูปเคารพไว้ที่ศาล โดยทำการก่ออิฐเล็กๆใต้โคนไม้นั้นพวกชาวบ้านเรียกกันว่าเจ้าแม่ม่วงทอง อย่างไรก็แล้วแต่ ตำนานนางไม้ยังคงเป็นที่เล่าขานจากรุ่นลูกสู่รุ่นหลานกันต่อไปเพราะบางทีคอหวยหลายๆที่ ก็ได้ทำการขอหวยจากต้นไม้ใหญ่ๆที่จมอยู่ใต้น้ำมาแล้วหลายร้อยปี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อต้นตะเคียน เป็นความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงปฏิบัติกัน เพราะคนไทยบางส่วน ก็ยังเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์สิ่งที่มองไม่เห็นแต่บางครั้ง ก็สัมผัสได้จริง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ